Construction vehicle. Oh, power. oh building. New construction. <coughs> construction, <options. coughs> uh... construction complete. Building. New construction options. Construction. <coughs> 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 new construction options. Our building. banana. <coughs> เพราะว่าพับเกลอ่ะพับเกลแยพับเกลด้วยใหมนี้เงินมาจากการไปแย่งของเขาา Construction complete. New construction options. Building. <coughs> Unit ready. No <coughs> so armors too tough. Advancing. Unit ready. Construction complete. Building. Unit yeah, ready. ready man. I have the power. Hello. That sparks my curiosity. We get Unit low. Ready. Unit lost building cannot deploy here. Construction control advancing. No top. Take destroyer revolt Efficient. Not and tank clean. I can't break. Unit ready. Need a little boost. They gotta get through Energy me first. They gotta get through me first. That sparks my curiosity. Unit ready. Building. They gotta get through Efficient me. First. Building. And and all Miner under attack. Building. No so my Building. Construction complete. Where did my friend come from? Unit promoted. Building. Nothing, Unit. Oh, who is it? Building. Construction complete. Unit firepower upgraded. Building. Unit promoted. จะไปทำความปิดคอยนะฮะมาแล้วเว้ยไอ้เห็นมันเสียงตับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ โอ้โหมันเข้าตังคตรงไหนหมดเลยมีตัวนึงอยู่หน้าบ้านเข้ารถสางเรียบร้อยหน้าบ้านน่ะหน้าไอ้เยียดเยสผนว่าเรามันต้องเอาอะไรมาแน่ๆอ้ไม่เข้าตังค์ก็หมดเลยไม่เมื่อกี้ผมมีสามหมื่นกว่านะตังโกงเข้ามานะก็อย่างนี้แหละเ

ถือว่ามาจากพลังงานใช่ไหมไม่รู้สิผมก็พยายามจะสร้างให้เยอะแต่ตังค์ไม่มีเลยตอนนี้ building unit ready ไปเอาไว้เอาไวตอกระปายไวโอ้ปืนใหญ่สร้างได้แค่สามตึนไอ้บอกเว่ก็ได้ไงสร้างได้แค่ามแล้วก็จบแล้วเนี่ยจบแล้วจบงานแม่มาได้อะไรมเนี่ยนี่ไงเออใส่ทั้งสีฐานแม่มาเนี่ยใส่แม่งไอ้เย้นีด้วยตอนซ่อมด้ย จบเป็นเขียวเป็นไอ,อ้สีอะไรวะหมดเลยเียไม่คุ้มเลยจัดเลยจะได้เอโอแต่ะละลำกล่องก็แย่งเขาเก็บไปทันเขาไปสปายแล้วหรอไม่ส้มใครเขาพี่หมดเหรอผมเล่นสปายแล้ว,วครับนี่ นีนะ่ความบอกห<อ>ม,มู่บ้านเรองนี้ใช่แค่อะไค่ั้นะมรมาแมวแบบผมว่าไม่ใช่พลังงานแล้วแหละเฮียต,ต้องเกิดจากการเก็บกล่องนี่แหละเนาะ ม่ผมไม่ได้เก็บกองไม่ได้กตังเรื่อยๆนะมีอะไรนะพี่มีอะไรก็สร้างพลังงานเรื่อยๆไง,ง,งถ้ามีเงินอยู่วันหมื่นกว่าบาทนะใช่สภาพหลังต้นรอ้อยไหมใชไม่เข้าโอ้ได้อยู่เรื่อยเรื่อยบทตัว Yes, vậy Oh, well, hello, good guy. Unicorn, confirmed. Waiting in flight. Unit ready, comrade. Nope. Read. Unicorn, Read Đi comrade. I should เราจะเริ่มมาตร,รก,การบทแล้วนะจับเดินในด,ด,ด,ด้วยเด็กแก๊ปอ่ะใตจริงจรสิว่าเรื่อเดี๋อวมัน ไม่ดีหายเขาถึงตายหายก็ถึงไหนถึงนั่นเลยผมไม่ได้ผมไม่ได้โง่เนอะโง่เลยบทคุ้มกาไปโรยแมปเนี่ยโชว์บทขัดทุนไปร้องไห้นึงเอาฐานไปการข้างล่างสักอันดิ ฟ้าหมดตังยังไงบอกว่าทำให้ทานเยอะยังวะอ้อเออเอาทานไปกนกางขลางสักอันหนึ่งเด้วยรับเพื่อนเลยปล่าววะฟ้าบอกให้เอาตังยังไห่อะไม่บอกวิ่งเก็บกองนี่ควักเ่ีแหมย่ามามั่ววิ่งเก็บกองไม่ควักไม่มีผมไม่ได้วิ่งให้ควักเลยผมอยู่ประจำจุดใช่ไหม เอาไว้ใช้ไม้มาเว้ใครใครเป็นพี่หมดพี่เหมิดขอทานพูดกันเอาตรงไหนวางวางข้างๆฐานแม่ผมก็ได้แต่ตรงที่อยู่ในกรอเห็นไหม

Unit promoted. Unit ready. Construction command. Building captured well. New construction options. Unit ready. Moving. Building. Training. Ready, Comrade. Construction confirmed. Unit ready. Building. Location confirmed. Construction complete. Unit ready. เอาไอ้เียเนก็ยีสโตเล่นแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเข้ารูไหนมาวะนู๊กยตองหเออไอ้สัตว์เข้าไม่ได้ไงดีกว่ามีก่อน่อให้เข้ามาได้ไงดีกว่าเออเข้ามาได้ยังไงกอน Move. So, how are you doing? rally point established. starting. Unit ready. Building. We build for your waiting order. Hey, it came do which side? Which one? Cannot deploy clear. Building. วิ่งกันนี่วักแล้วตอนนี้

อะไรวะออเข้างอาีกครับพิ่งพิ่งวางเมื่อกี้อ่ะที่เอียดใครเขาม,มากลางลัวมาเนี่ยพิเต้แน่ๆโดเวียนอะไรล่ะกลางลัวฐานต้อมผมทำไมอนะ่ะกลางลัวฐานต้อมผมไม่ได้เล่นลัวโอ้โห่ามีใครท็อปก็ไม่ได้ับไม่ผมเก็บกล่องอยู่แพ้ตรงไหนนะ <c oughs> เร็วมากตรงไหนเนี่ย นี่ไงพี่หมวดไงพี่หมวดอะไรมันกลางรั้วน่ะลูกฐานซ่อมหมูทำไมเนี่ยบมดไม่ได้เนี่ยกลางมันกลางรั้วใครกลางอย่กูกลางที่ไหนไอ้บ้าใครจะไปกลางแค่นั้นแหละใครจะไปกลางอ่ะเออใครจะไปกลางปางออ้าเอาเปล่าถ้ากลัวเป็นจะบ้าเย็นั่น

อมใช่บเที่ไม่กดวะมัหาไปล้วมันโดดแล้วเอออย่าไปดนเลยโดนแดกไป้วนกจิตที่ไหนละิดที่ไหนที่ไหนมาเ็นอ่เออคนเมีตาด้วหลักานนมาดู่ลางขวาะไบึงริมริมบึ้ง อะไรอ่ะ b ลุกยังยังุกทำไมได้มาใน้เลยอะไแบบไม่กใช่ไหมเอ้ยหมาหมาวิ่งไปกัดอ่ะเกอแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้ว ใี่หมดทุกคนนอนข้างลา่างกนอนข้างล่างพูดแรงกว่านี่แผนไม่หมดเขาว่ใช่เขาบอกให้หนอนข้างล่างอืม เราพลังงานิวเ um ียร์ใ uh ส่ม huh> e ันไม่ไม่ต้องแต่เดี๋ยมีสบายใจอ่ะถ้าพลังงานิวเดขึ้นไม่ถึงน้องติดคึกเนาะติดะไรนะติดคึกกลางขึ้นนะติดอะไรนะคึกค มาใหม่แล้วเว้ยเอาเว้ยบุลี่ภาษาเว้ยติดคึกเลยไม่เข้าใจคำว่าคึกอ่ะมันก็คล้ายๆกับสแปมอ่ะเออคล้ายๆกันเละมาแล้างล่าแล้วกูว่าเธอกูก็ประหลาดเลยนะเขากระพาะเนี่ยเขาเรติดคึกเนาะข้างล่างเอาอยู่ข้างล่างเอาอยู่ปล่อยมันเราไม่หวนเหรอเงียบเว้ยไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่อ่ะกูาำลังเตือนอยู่กำลังโดนอยู่ อ๋อ oh, จึงอยู่หรือว่างั้นอ้ are you? ดเอาอยู่นิ่มๆนิ่มๆเอาอยู่เลยหมดแล้วเนะี่ยเออมีก๊อกสองว้ไม่เห็นแล้วก๊อกสองว่ะซีฟาสทัพพอร์ตว่เอาเด้หมดไปเลยผ right. มมาขวางแม่ขึ้นบ้านอย่างเดียวผมไม่ช่วยอะไรห right. มดไปเลยแค่มาขวางแม่มันขึ้นมาแค่นั้นแหละ ไม่ได้อยากจะช่วยอะไรหรอกปล่อยเขาช่วยตัวเองไปจะเล่นเดอซิมกันนะฮะใช่จะเล่นเด๋ยวซิมนะแต่จะลานิวเคลียร์ฮะตัดไปกางสีส้มใครห้าเตรียมตัวนะฮะสายถ่ายมาหน่อยฮะ เฮ้ยใครบึ้งตรงนี้ดูนแดงๆข้างบนนะะะ่ะไปยิงเลยพี่มดเฮ้ยอย่ามาโดนอ่าเออไม่มืออาชีพเลยอ่ะถอ,อยหมดแล้วเหรอเออังหวะเมื่อกี้เนี่ยหายหมดเลยนะเอาได้ไม่ทันโดนเลยยอมนะถ้าเป็นในแปดนะเมือ่อกี้มันยิงทันแล้วแปดท็อปนี่คือบอกปุ๊บฟิวปับ ไม่เดี๋ยวหาแม่ประการามันโอ้โเงินมีห้าหกหมื่นอ่ะผมมีแปดหมื่นอ่ะเออผมยัอไม่เห็นคุยอะ่ะผมกลัวเพื่อนบอกว่าไม่ช่วยผมขึ้นเสาแก๊ปคู่กับเสาแก๊ปเพื่อนทุกอันเลยอะ่ะ ดีไหมเพื่อนเผื่อ,อเพื่อนโดนดยิงแตกอะไรเงี้ยน่าจะดีใครขึ้นเรือวะจออท <net> <net> ี่ไหนโอ,อ๊ะเรบโงะเอ ไอ้จงปูมืดเว้มืดเว้วางหน้าลัวาเวนันะเพื่อนวาวจมืดแต่เพื่อนนะวาเววาเวหน่อยนะเพื่อน พอเทปอะเพื่อนตัวเดือดแต,ตกตัวเดือดแต,ตกอะเพื่อนเดี๋ยวจัดนะโอ้ใส่ห,หือหือมาเดียวเว้ยเอ้ยทำไมมันมมพอ,อพอเทปมันแตกมันเป็นเขียวๆวะแปลงเหรอไม่ไม่มันเป็นแบบเหมือนเหมือนโดนไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะตัวไอ้ อยู่ยูริที่เป็นยิงเ,เขียวๆวะ่ะพี่อ๋อมันยิงคนแล้วมันเป็นอย่างนั้นเหรอได้ไม่บออ่ะไม่รู้เหรอเราเพิ่งสังเกตเว,ยว้ยก็ยิงคนแล้วเป็นเ,เขียว,วอือใช่บอกไม่รู้นะเหรอไอ้มันดูถึงเวพุกผมใหญ่เลยเว,ยว้ยพุกนายไม่มีแล้วเพื่อน นี่รออะไรกันปะเนี่ยไม่ได้รอไม่รึโอ้ยนี่มันมีนี่ด้วยวะส้มเขาไปยิงไอ้แดงทำไมวะมันมีนั่นด้วยมีไอ้นี่มีนั่นคนออคนบินเลเซอร์อ่ะโอ้โหมัตจ้างนานแล้วแล้วผมแบบเนี้ยนะเออแล้วผมก็ไม่ได้สร้าง

Building. Construction complete. Our base is <tats> under attack. Building. Our base is under attack. So, <tats> so, <tats> so run <structured. tats so on>: này